สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คุมไทบ้านครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้สีแดดสวยๆในจักหน่อยครับมาหาแนวกิน แล้วมื้อนี้ป๋าเราสิมาหาวัตถุดิบไปเฮ็ดกับข้าวกินแล้วนำไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เอาถังนี่บ่ มาพี่น้องเขาสวน ได้หยังกินมื้อนี้ ได้กบติ
กบกบกบ เลือกเอาตัวใดตัวง่ายๆเนี่ยบ่
ใส่ ปาดถั่วตัวใหญ่ละห่อบักเทิกละห่อไปเฮ็ด มึงดูพี่น้องพู้นน่ะ บ่มันหลบอยู่ในน้ำดูพู้นน่ะแม่มึงตัวนี้กบเผือก แม่มันเป็นกบบ่ล่ะคือมันรูปปั้นมันคือตัวใหญ่แท้ สมมุติตัวละโลพุ่นติ
อ่าสองตัวโล
ปาดครับพี่น้องเอาเอาเอาจักตัวเฮา แม่มึงบุ้ยตัวกบแม่ปาดตัว โอ้ยมึงดูอีหละ แม่งมาตัวโพดตัวเหลียแท้ ปาดตัวมึงดูพี่น้อง มีโอ้ต้นซ้ำเอาคุบมา แม่มึง
อย่าฟ้าพิษนะ
พญากบ โอ้ยตัวโพดตัวเหลียพวก
ตัวใดอยู่
มึงดู ปาดตัวมาตัวคักตัวแน่แต่ตัวกบแหม่ สิบ่ตัวละหกขีดพุ่นบ่ พวกน่ะโอ้ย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  เอามึงดูแล้วมาโตออกมาอีก
สองตัว
เอามา
สองตัวก็เต็มหม้อแล้ว
มาเบิ้งเวลามาเบิ้งใกล้ๆมึงดู เอาหัวหน้าชอนมาเอาอีก
คุบที่ละเจ้าเลย นกเล่นจับแล้ว
ไว้ญาติมันกัดมือเนาะ
กบเดี๋ยวจะกัดคน
ผมว่าคัดเขียวเถอะมึงดูพี่น้อง ป๊าดตัวมึงดู มันแต่สะอ่อน โอ้ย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  เนี่ยครับพี่น้องเฮาบาทนี่ ได้วัตถุดิบมาแล้วครับวันนี้บุ้ยตัวกบแหม่ มาโตโพดโตโพแท้ สองตัวโลครับพี่น้องใส่นี่ เลี้ยงเอง กินเองครับพี่น้อง โตใหญ่แล้วมักรุ่นพ่อพญาแม่พญากบตัวครับโตโพดโตโพ แล้วมื้อนี้มันสิมาเฮ็ดเมนูอีหยังทุกกินว่ามื้อนี้วะ มือสังหารอยู่ไสล่ะมือสังหาร ตัวโพดตัวเหลียครับพี่น้องเอ้ามีหมอหนึ่งพร้อมบัดนี้ โอ้ เบิ่งเดี๋ยวครับเดี๋ยวถามมือสังหารครับให้มือสังหารมาจัดการ นี่ครับพี่น้อง
อ้าวเรียบร้อย
มือสังหารเรียบร้อยแล้วบ่ อาดคั่วกบครับพี่น้องพูดนะ เต็มหม้ออะยะครับกบสองตัวมื้อนี้เมนูหยังครับนำเสนอเฮาป๋า
ยังกบใต้น้ำเหรอ
กบใต้น้ำครับพี่น้องไปแล้วเฮาไปนำกันเลยครับพี่น้องผุนกบเรียบร้อยแล้วครับป๊าดตัวสะสอนตัวกบ
ว้าว
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินครับมื้อนี้ เฮ็ดกบใต้น้ำครับ หลังจากที่ คั่วลุงช่อนเพิ่นคั่วกบให้แล้วครับนี่กบผมคั่วบ่เป็น นี่เอาใส่หม้อหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่ใส่หม้อหนึ่งแล้วบัดนี้ผมก็สิมาตำเครื่อง ตำเครื่องหมักครับพี่น้อง ตำเครื่องหมักกะ นี่กระเทียมเนาะพี่น้องเนาะกระเทียมหอมแดงแม่มึงหอมแดงผม
โอ้
<laughs> หอมแดง
โอ้ เป็นงอกเลยกู
แม่มึงบาดนี่หอมแดงเป็นบักทั่วงอกเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายตายมึงสิไปเฮ็ดหยังกินได้บัดนี้เอาไปเน็บพ่อใหญ่
เออมันจะได้เน็บแล้ว
เอาไปหามึงเน็บ
วางวางกัน
โอ้ยมึงดูพี่น้อง <laughs> เอาใส่ตู้เย็นไว้ครับใส่ในตู้เย็นไว้โดนแล้วบ่ไปเบิ่งจักเที่ย
เออไปเน็บเน็บสภาพแก้วกันได้หรอ
เออ ห่วย
ที่มองเห็นยังไง
เอออันนี้เอออันนี้ก็พ่อได้อยู่ธรรมดาก็เริ่มเริ่มสิโป้งแล้วเอาอันนี้เฮ็ดซะเอออันนั้นเอาไปปลูกซะมันมันยาวพูดเป็นตาย้านพูดบ่กล้ากิน นี่อันนี้ก็อันนี้ก็โป้งหักแล้วพี่น้องมันอยู่ในตู้เย็นครับบ่ค่อยได้ เฮ็ดกินจักเทื่อ บัดนี้ถือโอกาสมาเฮ็ดกินมันก็เลยโป้งหักโป้งหยังครับพี่น้อง เอาไปปลูกก็ได้อยู่แต่ว่ากันเอาไปปลูกเขาสิบ่มีแนวเฮ็ดกินครับ <laughs> เอาเอาพี่น้อง มาเบิ่งมันสิเป็นจังใดเด้อพี่น้องเด้อเคยเห็นแต่ ไก่ใต้น้ำครับมื้อนี้ผมเลยสิมาลองเมนู ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องผมเห็นนั่นกบมันตัวใหญ่ กบตัวใหญ่แต่สะอ่อนโพดผมก็เลยอยากว่าโอ้ มาเฮ็ดกบใต้น้ำดีบ่วะเนาะ ลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่งเป็นจังใด เดี๋ยวตำเครื่องจักหน้อยก่อนครับผม คั่วลุงช่อนคั่วกบไห้ครับ บ่าวต้นผู้คุมไทบ้านเป็นคนบรรเลงครับพี่น้องมื้อนี้สูตรผู้คุมไทบ้านนะพี่น้องเด้อ สูตรผู้คุมไทบ้านบ่มีหยังหลายครับเน้นนัวเป็นหลักครับพี่น้อง นี่ข่าตะไคร้ถึงนี่หอมแดงกระเทียมถึงนี่โอ้ สี่ชนิดนี่ถึงนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องหอม บ่มีข้าวครับ มีอยู่ครับข้าว ข้าวเดียวเบิด <laughs> เออโอ้ ใส่หลายเสียบหลายครับ หอมไปแล้วครับบัดนี้กระเทียมครับพี่น้อง กำใส่เลยพี่น้องนี่คุ้มใส่บ้านต้อง กำพริกใส่อย่างเดียวครับนี่ อืม แดงๆเผ็ดๆนี่ยังไปถึงรสถึงชาติครับเดี๋ยวพี่น้องเด้อบัดนี้ซอยตะไคร้กัน ตะไคร้กับโป้งหักครับนี่ มีแต่แนวโป้งหัก <laughs> กระเทียมกับโป้งหักหอมกับโป้งหักตะไคร้กับโป้งหัก โอ้ย พากันยากหลายครับบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดแนวกินครับพี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นไว้หมด จังค่อยหอม ไข่ใส่ไปเลยครับบัดนี้ไข่อันนี้ข่าได้พี่น้องบัดนี้เบิ่งหัวข่าดูพุ่นนะ มีข่าอย่างเดียวแหละครับบ่โป่งหัก เอามันโป่งหักหมด ช่วยหน่อย นี่ครับข่าเรียบร้อยครับลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เป็นใบมะกรูดครับพี่น้องใบมะกรูดนี้ เอาเอาเป็นใบไว้เฮ็ดเป็นสองแบบเด้อพี่น้องเด้อ แบบแรกก็ ผมสิซอยซอยแล้วก็ตำพร้อมคืออันแรกครับผมแล้วอันที่สองคือเอาใบใบไปแต่ห้องก้นห้องกระทะน้ำจังสิหอมใส่กันครับพี่น้อง พูดครับพี่น้องเพิ่นกำลังเลี้ยงห้างมดแดง สองสามห้างครับบัดนี้สิพาก้อยมดแดงครับพี่น้อง นี่ครับผมใส่ลงไปเลยครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับพี่น้อง อืม เอาครับตำบัดนี่ อ่าครับพี่น้องนี่ ตำเครื่องเทศเท่าเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เข้าสู่ขั้นตอนการ หมักได้ครับพี่น้องบัดนี้หมักกบได้ครับพี่น้องพูดนะกบอุหลัวเต็มหม้อครับกบสองตัวครับเต็มหม้อเลยครับพี่น้อง เอา เครื่องเทศก่อนครับบัดนี้ลุยเลย พูดนะครับเครื่องเทศหลายๆครับจังหอม อัดลงไป เกลือจะไปใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อบางหันเขาใส่ไปแล้วรอบนึง ใส่น้ำตำเครื่องเทศแล้วครับใส่มันกลมกล่อมมันนัวซื่อๆครับพี่น้องใส่เกลือไป รสดีครับเพิ่มความนัวครับพี่น้อง เพิ่มความนัว นี่ครับพี่น้อง ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งครับน้ำปลาร้าครับพี่น้องปลาแดก สุดยอดครับกินปลาแดก เอาใส่ยักน้อยครับพี่น้องใส่ยักน้อย ใส่พ่อนหอม อืมเนี่ย ใส่พ่อนหอมใส่พ่อนหอม จบครับนี่จบท้ายด้วยผงชูรสครับพี่น้องผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแม่นผงชูรสบ่ล่ะให้น้ำตาล
คือพ่อแม่เขาเนาะ
ผงชูรสอยู่ครับนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องคนเข้ากันเลยครับนี่ ได้แล้วเราก็ ฉีกใบมะกรูดใส่น้ำพี่น้องเด้อนี่ฉีกใบมะกรูดใส่น้ำครับ เพิ่มความหอมครับ ขาดอย่างหนึ่งนะพี่น้องผมว่า ขาดผักปลากระแยงครับ ผมมีผักปลากระแยงนี่หอมใส่กันเลยครับนี่สุดยอดเลยใส่จักหน่อยครับพี่น้องนี่หอมเลยบาดนี่หมดเมี่ยง อืมกับข้าวกระแซบ กับแก้มก็แห้งแซ่บครับพี่น้อง <laughs> มันจะไปทางหลังหลายพุ่นละ ทางหน้าบ่ปานใด โอ้ย หอมคักหอมเนี่ยมึงดูเขาไงพูดอ่ะ
เอ้ย
ได้กินแล้ว
โพดโพดแล้วโพดแล้ว
บ่เป็นโควิดครับพี่น้องได้กินหมดทุกคนอยู่ <laughs> ไปบาดนี้เป็นขั้นตอนการบรรจุครับพี่น้องแล้วนำไปเบิ้งครับผมอ้าวครับพี่น้องบาดนี้มือเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้มือปรุงเรียบร้อยอันนี้เป็น มือบรรจุครับพี่น้องนี่โอ้นี่ปัดถมมาที่ใส่คักแต่น้ำแหม
มา
มันก็สิหลายแท้ ส่วนน้ำสีเดียดมันสิบ่ฮอดมื้ออื่นพุ่นติเด้อ
โอ้ยข้าวเดียว
โอ้ยออกจากเครื่องเนี่ย
เที่ยวข่อยรวด รถการอาหารมาเลยดิ
<laughs> มา โอ้เอกอาหารติ
เออ
โอ้เอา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 ล่องเบิ่งสันล่องเบิ่ง มองดูครับพี่น้องบัดนี้เอา โอ้ยเบิ่งเต่ากระตั้งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอามันสิบ่ฟิวติ
อืม
เอาหาเอียงมาเหน็บข้างๆจักหน่อยในเบียงมันสิฟิวไหม พูดนะครับพี่น้องเอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งครับพี่น้องอยู่ไส พูด <laughs> มาหาอ้ายเด้อ
มาหาไอ้เนี่ ย
เอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งครับ เป็นขั้นตอน ขั้นตอนเหน็บ เหน็บบ่ให้มันฟิวเนาะบ่ให้ลมออกเนาะ
แม่นครับแม่น
เออบ่ให้ลมออก อืมนี่ครับเพิ่นจบเอกคหกรรมมาได้พี่น้องนี่ ผู้ดูแลควบคุมการผลิตมื้อนี้ครับ ใช้เวลาโดนปานใดนี่ยังค่อยสิได้กิน
โอ้ยน้ำเดือดก็กินได้แล้ว
ถ้าน้ำเดือดติ
อืม
ป๊าดเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นว่าน้ำเต็มหม้ออันยา <laughs> สิเดือดง่ายบ่ล่ะน้ำ หม้อหนึ่งหม้อนี้พร้อมสละชีพเด้อหม้อหนึ่งนี่ พร้อมสละชีพเลยหม้อหนึ่งอันนี้ ป๊าดตัวเพิ่นเห็น บรรจงเฮ็ดอย่างดี พูดนะครับพี่น้องเดี๋ยว หลังจากเหน็บเรียบร้อยครับผมถ่ายอีกจัก หม้อน้ำฟดครับพี่น้องนี่เดี๋ยวน้ำข้างเทิงมันฟดเดี๋ยวเราก็มาเปิดเบิ่งกันครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าใส่ได้แล้ว นี่ครับพี่น้องครับอัปเดตอาการครับพี่น้องหลังจากที่เราตั้งมาได้ จักนาทีวะ
นั่นหานาที
หานาทีครับพี่น้องนี่หม้อเริ่มฟดแล้วครับนี่ หานาทีครับหม้อเริ่มฟดแล้วตอนแรกผมก็เถียงเล่าอยู่ว่ามันคือใส่น้ำหลายแท้ โอ้ฟดอีหลีครับพี่น้อง ผมบ่เคยใส่น้ำหลายปานนี้จักเที่ย เอาครับพี่น้องบาดนี้เชฟเพิ่นว่าเอาคือเจียน้ำออกเชฟ
ท้ายน้ำท้ายน้ำเดี๋ยวทั้งในสิไม่หมอ
ทางในสิไม่มอติ
เออ
เอาเอามึงดูพี่น้องมันก็เจ้าท่ายน้ำบาดนี้ หลังจากที่ตั้งไว้ประมาณจักสิบนาทีเนาะ
เออสิบนาที
เออสิบนาทีแล้วเพิ่นว่าถ่ายน้ำว่าซั่นเชฟเพิ่นว่าเอาจักน้ำนี่ยังค่อยสิแล้วเฮา
โอ้ย เดี๋ยวต้องมากแล้วผู้ใดเดี๋ยวจังน้ำก็ได้
อ๋อว่าสิได้จักสามพุ่นเด้
<laughs>
เอาจักสามพุ่นเด้ เออโอ้ครับพี่น้องเอาเอามึง สูตรการจัดการของเชฟเพิ่นครับ มันสิเป็นแนวใดครับเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสาน้ำออกจะว่าเกลี้ยงเลยครับบัดนี้ น้ำแรกนี่ออกจากเกลี้ยงตับเลยครับพี่น้องบัดนี้เพิ่นสิถ่ายเปิดน้ำเข้าไปใหม่ครับพี่น้องบัดนี้โอ
เอาน้ำเย็นลง
้ เอาน้ำเย็นลงติ
เออ
น้ำแข็งเลยอ่ะ
อืมอืมเอาน้ำสองใส่น้ำเต็มหม้อคือเก่าครับ กบกบมันตัวใหญ่เอาจากสามน้ำเนาะเฮาเนาะ
อ่ะ
เอาจากสามน้ำกบเฮามันตัวใหญ่เอาครับพี่น้องบาดนี้ได้เวลาได้ครับเดี๋ยวจักนาทีแล้วสิบนาทีเนาะ
อ่าสิบนาทีน้ำสองสิบนาที
สิบนาทีน้ำสองแล้วครับพี่น้องเบิ่งบัดนี้เชฟเพิ่นสิ จัดการเฮาเอาได้เวลาปรุงแล้วครับพี่น้องประมาณเท่าใดดอกประมาณยี่สิบนาทีเนาะ
เออยี่สิบนาที
เออ นั่งโซกันอยู่นี่ยี่สิบนาทีแล้วครับพี่น้องนั่นเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นจัดการครับ กำลังปรุงน้ำครับบัดนี้ บ๊อบ
มันคือหอมแต่ว่า
มันหอมมันปรุงน้ำปรุงออกเบิดแล้วเนาะ เออเอาบ่หมอลงเลยติ
โอ้ยเอาน้ำออกก่อนแล้วมันสิเหี่ย
โอ้ยอย่าหดตีนข่อยเด้อ
มันสิเหี่ยมันสิเหี่ย
เออ เบิ่งบัดนี้โอ้บัดนี้ป๊าดตัวหอมออกกล้องพร้อมบัดนี้เอาปรุงเบิ่งดูบัดนี้เป็นจังได ไปครับพี่น้องบัดนี้ กินหอมแต่ว่า แม่มึงบาดนี่พี่น้องบู๊ยแต่สะอ่อน นี่แหละครับพี่น้องเอิ้นกบใต้น้ำครับ นี่บาดตัวโพดโพแท้ เอาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็สิได้ซิมเบิ่งนะครับบัดนี้ให้เชฟเพิ่นซิมเบิ่งเอาเจ้าลองมึงดูเป็นได รสชาติเฮา ป๊าดตัวพี่น้อง
จิ้มน้ำแหน่น้ำไต
เบิ่งตอนมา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 ดูมาซิมเบิ่งดูพุ่นน่ะ ป๊าดตัวเบิ่งตอนกบดูพี่น้อง โอ้เป็นไดนัวบ่
สุดยอดสุดยอด
อืม ผ่าน มามาพะนี่เอ
แนวมาซุ่มแนวมาซุ่ม
เอาลองมึงดูนี่เอายังมา
กระเทียม
เอาซิมมึงดูเป็นจังไดนี่
อิหยัง
พุ่นล่ะครับทีมงานเฮา
เนื้อคนอีกก็ได้
โอ้ ตัวพี่น้อง
ฮะ
เทียมโทน
เอาแนวแนวมาฝาก
แซ่บแห้ง
เขาอยู่เจ็ดมือเขาก็ไม่แดกแล้ว
โอ้มีกระเทียมโทนพร้อมหมดทั้งใน
อืม
ว้าย
พุ่นล่ะครับ
ฮ้อน
เครื่องเทศ
ยังไปเก้าอี้นะ
เครื่องเทศหลายๆครับพี่น้องโอ้แต่สะอ่อน
เดี๋ยวไล่ตัวแล้ว
คือบอกแน่ว่ามันฮ้อน
อืม ของกระปุงลงหม้อมั้งหั่นเนาะ แต่ว่ากระดูกยำบ่ได้ครับพี่น้องรุ่นนี้ มองดู
เขากด
กระดูกกระดูกรุ่นนี้นี่อัดเข้าถาดอย่างเดียวครับพี่น้องยำบ่ได้
กินหอดกระเทียม
อืมพุ่นเสริมสมรรถนะพร้อมโอ้แซ่บแซ่บครับพี่น้องผ่านผ่านครับเมนูมื้อนี้ครับกบใต้น้ำครับลองเฮ็ดเทื่อแรกปกตินี่เฮาก็จะเคยกิน
เอาคือบ่ดึงวะ
อ่ากินแตะผัดกินแตะหมกกินแตะอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ เออ
ไงวะ
มื้อนี้ก็
เอาละเจ็บยกเลยนะ
พูดนะครับ ทีมงานมาซื่นชม <laughs> มาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดมันเป็นตลอดบ่ว่าซั่นว่าครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ละกันนะครับเด้อที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ
พักใส่พักใส่
เดี๋ยว อ่ามีผักใส่พร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังเบิ่งอีกเดี๋ยวพี่น้องค่อยติดตามละกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคลิปนี้ผมก็ขอ
บ่บ่บ่
เอ่ออนุญาตเบรกไว้ที่นี่ก่อนละกันนะครับก็ถือว่าผ่านครับพี่น้องครับมื้อนี้กบใต้น้ำเฮาคันฮักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อช่องผู้คุมไทบ้านเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ